ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ประตูอีกด้านหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่บานเดียวกับที่ยูจินโฮเข้ามาก็เปิดออก สสวัสดีครับ เขาอายุยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆยูจินโฮเอ่ยทักชายคนหนึ่งที่ดูจะมีอายุราวๆนั้นอย่างประหม่าใครกันเนี่ย ไม่ว่าจะดูอย่างไร ก็เป็นคนที่เขาไม่รู้จัก ทันทีที่ยูมยองฮันบุ้ยคาง ชายคนนั้นก็เดินมานั่งใกล้ๆเจ้าตัว นี่คือคุณฮันเตอร์ โคมยองฮวัน โคมยองฮวัน ยูจินโฮเอียงคออย่างสงสัย เขาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน พ่อพยักหน้าเข้าใจว่าเขาจะต้องเป็นเช่นนี้ แล้วกล่าวต่อ เขาคือหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตออกมาจากเหตุการณ์เลดเกตของกิลพยัคฆ์ขาวที่เป็นข่าวดังตอนนี้ ยูจินโฮตะลึงงัน เลดเกต แล้วเหตุใดเรื่องนั้นถึงมาอยู่ในวงสนทนานี้ได้เล่า มันเป็นเหตุการณ์ที่สื่อต่างก็พูดถึงกันยกใหญ่ ฉะนั้นจึงใช่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร แต่เป็นเพราะมันเกิดขึ้นในจังหวะที่ไม่คาดฝัน เขาจึงคาดเดาเจตนาของพ่อไม่ออก แล้วไหนจะผู้ชายคนนี้อีก ชายคนที่พ่อบอกว่าคือผู้รอดชีวิต ทำไมพ่อถึงเรียกผู้รอดชีวิตที่สื่อกำลังตามหาตัวกันให้วุ่นมาถึงที่นี่ได้ล่ะ ยูจินโฮได้แต่นึกกังขามากขึ้นเรื่อยๆ ยูมยองฮันเฝ้ามองยูจินโฮที่เป็นเช่นนั้น แล้วค่อยๆเอ่ยปากพูด นี่ยังไม่รู้สิท่า ครับ ยูมยองฮันมองข้ามยูจินโฮผู้กำลังสับสน อลหม่าน แล้วหันไปหาโคมยองฮวัน ผู้นั่งอยู่ด้วยสีหน้ากังวล คุณฮันเตอร์ครับ ช่วยบอกลูกชายฉันทีว่าวันนั้นนอกจากพวกเด็กใหม่ของกิลพยัคฆ์ขาวแล้ว มีใครอีกบ้าง รับทราบครับ โคมยองฮวันมองยูจินโฮ ยูจินโฮเผลอสบตากับโคมยองฮวันโดยไม่ตั้งใจ เครื่องหมายคำถามปรากฏบนใบหน้าของเจ้าตัว แล้วโคมยองฮวันก็พูดขึ้นในระหว่างนั้น ฮันเตอร์เด็กผู้หญิงมัธยมปลายคนหนึ่งกับเออ ฮันเตอร์เด็กผู้หญิง จนกระทั่งถึงตอนนั้น ยูจินโฮไม่คาดฝันว่าจะได้ยินชื่อของใครอีกคนออกจากปากของโคมยองฮวัน คุณซองจินอูครับ วู้ ราวกับว่ายูจินโฮได้ยินเสียงหัวใจตัวเองหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม คุณพี่อยู่ที่เลดเกตนี่มันเรื่องอะไรกันนะเดิมทีความคิดข้างในหัวกับสับสนวุ่นวายมากพอแล้วทว่าเขานึกถึงความทรงจำในตอนนั้นได้อย่างฉับพลันเดี๋ยวนะมานึกนึกดูแล้วเมื่อหลายวันก่อนคุณพี่เขาพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับฮันซงอีซึ่งแต่ก่อนเคยทำเหมือนว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวตนฮันเตอร์เด็กผู้หญิงเขาชื่อนางสาวฮันซงฮีครับเป็นไปได้อย่างไรยูจินโฮอ้าปากค้างเขาเพิ่งรู้ว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ที่เขาไม่เข้าใจมีความลับเช่นนี้ซุกซ่อนอยู่ถ้าอย่างนั้นอย่าบอกนะว่าผู้ช่วยเหลือที่ข่าวประกาศว่าน่าจะมีมาโดยตลอดนั้นที่แท้แล้วคือโคมยองฮวันยืนยันความจริงอย่างว่องไวราวกับรู้ว่ายูจินโฮอยากพูดอะไรเพราะได้คุณซองจินอูช่วยเลยทำให้นางสาวฮันซงอีกับพวกเราสมาชิกใหม่ของกิลด์พยัคฆ์ขาวกลับออกมาจากเลดเกตได้อย่างปลอดภัยครับฮ่าฮ่าฮ่าคุณพี่เข้าไปทำอะไรที่นั่นกันแน่ยูจินโฮแสดงสีหน้าประหลาดใจและคมยินดีปรีดาเขาเอ่ยถามโดยลืมไปว่าพ่อนั่งอยู่ที่นี่ด้วยแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างในเลดเกตเหรอครับโคมยองฮวันหันมามองด้านข้างยูมยองฮันผงกศีรษะโคมยองฮวันผู้ทำหน้าเหมือนว่าคันปากจะเป็นจะตายจึงได้อธิบายต่อด้วยสีหน้าเพลิดเพลินใจเรื่องของเรื่องก็คือว่ายูจินโฮได้ฟังก็พลอยทำตาเป็นประกายไปด้วยทีแรกเลยพอบอกว่าจะมี hunter rank E สองคนจากที่ไหนไม่รู้มาขอศึกษาดูขั้นตอนการฝึกสมาชิกใหม่ทุกคนก็อึดอัดใจนิดหน่อยแต่ทีนี้โคมยองฮวันบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนั้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นราวกับเด็กที่ได้อวดของเล่นกับเพื่อนซึ่งบังเอิญว่ามันเป็นของเล่นที่ได้รับเป็นของขวัญแล้วดันเป็นชิ้นที่ตนอยากได้พอดีทว่ากับ hunter rank A หรอครับก็ใช่ไงครับเขากางฝ่ามือแบบนี้แล้วก็ปาบเข้าไปที่ท้ายทอยแล้วคิมซอนที่อยู่ตรงนั้นก็โหทุกครั้งที่ได้ฟังวีรกรรมสุดเฟียวของคุณพี่หัวใจของยูจินโฮก็เต้นแรงราวกับเป็นเรื่องของตนเองสมแล้วที่เป็นคุณพี่สัตว์ประหลาดแรงสูงสูงที่จินอูต่อยตีด้วยยังไม่อาจทำอะไรเขาได้แล้วหมัดเดียวของเขาก็ทำเอา hunter rank A สลบเหมือดเลยเสียนี่เมื่อมีคนสุดยอดเช่นนั้นอยู่ข้างกายยูจินโฮจึงอดไม่ได้ที่จะซาบซึ้งและภาคภูมิใจเรื่องเล่าของโคมยองฮวันยังดำเนินต่อไป ตอนที่เอลฟ์น้ำแข็งโผล่ออกมาอยู่ตรงหน้านับสิบตัว ผมก็นึกว่าพวกเราคงตายแน่แล้ว แต่ว่านี่เป็นเพราะเขาตั้งใจฟังมากเกินไปหรือเปล่านะ เวลาจึงผ่านไปไวเหลือเกิน เรื่องเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวในวันนั้นที่ไม่สั่นเลยสักนิด เริ่มมาถึงตอนจบแล้ว โคมยองฮวันตื่นเต้น เขาพูดเสียงสูง เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆ คุณซองจินอูเป็นผู้ที่มีพระคุณของลูกทีมที่อยู่ตรงนั้นทุกคนเลยครับ ยูจินโฮพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว เขาเข้าใจหัวอกของโคมยองฮวันดี เพราะเขาเองก็เป็นฝ่ายได้รับความช่วยเหลือเช่นกัน แต่พวกเขาห้ามไม่ให้พูดเรื่องของคุณซองจินอูนี่สิครับ จะให้ผมยอมรับการตัดสินใจของกิวพยัคฆ์ขาวเลยทันที ก็เป็นเรื่องยาก แต่พอดีว่าท่านประธานติดต่อผมมา ตอนนั้นยูมยองฮันขัดจังหวะการพูดของโคมยองฮวันอย่างสุภาพ คุณฮันเตอร์โคมยองฮวัน ครับ เท่านี้น่าจะพอแล้วล่ะครับ อ๋อ ผมตื่นเต้นไปหน่อย ขอโทษครับ โคมยองฮวัน แก้เขินพลางคลอนศีรษะ ยูมยองฮัน หันไปมองยูจินโฮอีกครั้ง ระหว่างที่พ่อค้นหาข้อมูลเรื่องฮันเตอร์ซองจินอู พ่อก็ได้เห็นชื่อของคนคนหนึ่งที่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็น ปลายนิ้วของยูมยองฮัน ตรงที่นิ้วชี้ของเขาชี้อยู่คือชื่อของยูจินโฮ มันคือเอกสารเรื่องลงเลสที่ยูจินโฮมอบให้ยูมยองฮวันเมื่อครู่ เขาลากนิ้วชี้อีกครั้งในคราวนี้ก่อนหยุดอยู่ใต้ชื่อสามพยางค์อย่างซองจินอู หัวหน้าเลส ยูจินโฮ สมาชิกเลส ซองจินอู นี่คือหลักฐานที่เขาไม่อาจแก้ตัวได้ โดนจับได้ซะแล้ว ในที่สุดเขาก็เปิดเผยความจริงที่ว่าเขามีคุณสมบัติคอยช่วยเหลือเพื่อจะได้รับใบอนุญาตกิลด์มาสเตอร์จนได้ สีหน้าของยูจินโฮค่ำเคร่ง ฮันเตอร์ซองจินอูมีส่วนช่วยเหลือแกอย่างมากในตอนที่แกขอใบอนุญาตหัวหน้ากิลด์ เห็นด้วยกับพ่อไหม เห็นด้วยครับ แล้วมีอะไรจะพูดอีกไหม ยูจินโฮรู้สึกอับจนหนทาง นอกจากเปิดเผยว่าคุณพี่ได้เข้ามาก้าวก่ายเรื่องการครอบครองใบอนุญาตกิลด์มาสเตอร์แล้ว นั่นยังตัดโอกาสที่จะโน้มน้าวใจพ่อว่าเขามีคุณสมบัติมากพอที่จะดูแลรับผิดชอบกิลด์ยูจินได้อีกด้วย แววตาอันดุดันของพ่อเมื่อก่อนหากเพียงได้เห็นแววตานั้น แข้งขาของเขาก็อ่อนแรง แต่ว่าเขาจะล้มเลิกไปทั้งแบบนี้ไม่ได้ ยูจินโฮรวบรวมความกล้าที่จะเผชิญหน้าพ่อเป็นครั้งแรก เขาก้มศีรษะแล้วเปล่งเสียง ขอให้ผมได้ดูแลกิลด์ยูจินได้ไหมครับ ก็ได้ หือ คำตอบอันเปิดทางโล่งทำเอายูจินโฮเงยหน้า ฉันจะให้แกดูแลกิลด์ยูจิน ทำไมถึงได้ ก็แก บอกเองไม่ใช่หรือว่ามันเสี่ยงถ้าจะให้คนนอกมาดูแลกิวนะมีแกอยู่ทั้งคนแล้วเรายังจะต้องทนแบกความเสี่ยงอีกทำไมตะตะแต่ผมตั้งใจหลอกพ่อนี่ครับแล้วก็คิดว่าฉันจะต่อว่าแล้วไล่ตะเพิดแกงั้นหรือทำไมถึงเป็นเช่นนั้นกันนะเขารู้สึกเหมือนว่าใบหน้าของพ่อมีรอยยิ้มทั้งที่ริมฝีปากปิดสนิทเหมือนที่เคยเป็นตลอดมาถ้าแกเข้าไปในดันเจี้ยนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีแผนรับมืออะไรเลยฉันก็อาจจะทำอย่างว่าเพราะจำไม่ได้ว่ามีลูกชายเป็นคนโง่ปานนั้นใบหน้าของยูจินโฮร้อนเผาไปชั่วขณะถ้าเราไม่ได้เจอคุณพี่ป่านนี้คงถูกตำหนิแล้วโดนไล่ตะเพิดไปแล้วแหละไม่สิเราคงตายไปตั้งนมนานแล้วต่างหากยูจินโฮถอนหายใจด้วยความโล่งอกอยู่ในใจแต่พ่อมีเงื่อนไขครับแกจะพาฮันเตอร์ซองจินอูคนนี้มาเข้ากิลยูจินได้ไหมยูจินโฮเบิกตาโพงคุณพี่น่ะเหรอครับคุณพี่ดวงตาของยูมยองฮวันแวบวาบแต่ก็เป็นเช่นนั้นได้ไม่นานใช่ยูจินโฮพูดไม่ออกโอ้ยแม้แต่พวกเด็กอมมือยังเข้าใจได้ว่าเวลานี้เขาควรจะสร้างความประทับใจอันดีด้วยการแสดงท่าทีมั่นอกมั่นใจอย่างเปิดเผยแต่เป้าหมายของงานนี้คือคุณพี่เขาอาจจะลองขอร้องได้แต่นอกจากเรื่องนั้นแล้วเขาไม่มั่นใจเอาเสียเลยดังนั้นจึงตอบอย่างตรงไปตรงมาผมไม่ค่อยแน่ใจครับดีแล้วเพราะถ้าเงื่อนไขมันง่ายเกินไปสิ่งที่แกทำก็คงไม่มีความหมายหรอกประธานยูมยองฮวันดื่มน้ำอึกหนึ่งก่อนใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดริมฝีปากถ้าแกทำไม่สำเร็จฉันจะยกกิวให้แกมาลองดูกันสักตั้งไหมล่ะใบหน้าของยูจินโฮเคร่งเครียดมากยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสที่เราอุตส่าห์คว้ามาได้แท้ๆหากว่าเขายอมแพ้ตรงนี้ก็คงไม่กล้าสู้หน้าคุณพี่ผู้คอยช่วยเหลือจนถึงที่สุดยูจินโฮพูดด้วยแววตาเอาจริงเอาจังผมจะลองดูครับดีมากเมื่อพ่อตอบดังนั้นแล้วการเจรจาระหว่างพ่อกับลูกก็เป็นอันจบสิ้นยูมยองฮันพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรส่วนยูจินโฮก็ลุกขึ้นล่ำลาแล้วเดินออกไปยูมยองฮันดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากปากเขาเก็บซ่อนรอยยิ้มที่พานจะผุดขึ้นที่ริมฝีปากได้อย่างยากเย็นไอ้เจ้าเด็กนี่มาขอกิวยูจินเลยหรือนี่ตั้งแต่ที่ยูจินโฮขอนัดพบเขาก็คาดเดาไว้ว่าต้องมีอะไรสักอย่างแต่ไม่นึกว่ายูจินโฮจะอาจหาญถึงเพียงนี้ลูกเสือยังไงก็เป็นลูกเสือสินะมุมปากของยูมยองฮันมีรอยยิ้มที่ค่อยๆฉีกกว้างประธานยูมยองฮันคนนั้นกำลังยิ้ม ดวงตาของโคมยองฮวันลุกโพงฉายาของประธานยูมยองฮันคือ poker face เขาเป็นคนขึ้นชื่อเรื่องการไม่เปิดเผยสีหน้าท่าทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องน่ายินดีหรือเรื่องน่าเศร้าใจก็ตามขณะที่โคมยองฮวันจ้องมองเขาด้วยความรู้สึกแปลกใจประธานยูมยองฮันก็หันมองด้านข้างแล้วเอ่ยถามคุณฮันเตอร์มีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับด้วยสายตาที่หันมองมาอย่างฉับพลันนั้นทำเอาโคมยองฮวันส่ายหน้าอย่างลุกลี้ลุกลนปะปะเปล่าครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ จินอูทะยานสู่ชั้นบนด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงคุณกำจัดอสูรระดับกลางแล้วคุณได้รับค่าประสบการณ์สามร้อย point คุณได้รับดวงวิญญาณอสูรหนึ่งดวงคุณกำจัดอสูรระดับกลางแล้วคุณกำจัดอสูรระดับกลางแล้วทุกเขาที่ล้ม monster แล้วได้เห็นค่าประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นกับเหล่าดวงวิญญาณที่สะสมเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆทำให้เขาไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยจำนวนดวงวิญญาณของอสูรที่สะสมได้ สี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ดวงยังไม่ถึงครึ่งเลยหลังจากเข้ามาที่นี่แล้วเหมือนเขาได้ฆ่าพวกอสูรมือละวิงอย่างไม่มีวันหยุดแต่กำแพงที่ตั้งไว้หมื่นตัวนับว่าสูงทีเดียวแล้วเลเวลล่ะเลเวลหกสิบเก้าหลังจากผ่านไปหนึ่งวันเขาได้อัพเลเวลสองครั้งนับว่าช้ากว่าสมัยแรกๆแต่เมื่อเทียบกับระดับความเร็วของการสะสมดวงวิญญาณแล้วนับว่ารวดเร็วมากกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังสะสมค่าประสบการณ์ได้เรื่อยๆคุณกำจัดคุณได้ค่าประสบการณ์สามร้อย point ดวงวิญญาณอสูรหนึ่งดวงเฮ้อพอจัดการอสูรตัวสุดท้ายที่เห็นตรงหน้าแล้วจินอูก็ยืดหลังก่อนหันมองไปทั่วบริเวณซากศพของพวกอสูรระดับกลางกระจัดกระจายอยู่นับไม่ถ้วนแทบเท้าของเหล่าทหารเงาที่ยืนกันอย่างน่าเกรงขามเปียะจินอูยิ้มพลางตบมือยอดเยี่ยมมากบรรดาทหารที่ต่อสู้อย่างหนักกลับไปอยู่ใต้เงาในพริบตาแม้เหล่าทหารจะช่วยจินอูเก็บศิลาเวทได้แต่สำหรับไอเทมนั้นเขาเก็บได้เพียงผู้เดียวคุณจะรับหรือไม่เพราะเขาต้องคอยตอบรับข้อความของระบบเป็นครั้งๆไปไม่ค่อยสะดวกเลยแฮะดังนั้นช่วงที่มีจำนวนอสูรไม่มากนักเขาก็จัดการคนเดียวจนเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วส่วนช่องที่พวกมันหลั่งไหลมานั้นเป็นฝูงเช่นนี้เขาก็จะต่อสู้ไปพร้อมกับเหล่าทหารเมื่อต่อสู้เสร็จสิ้นจนได้เริ่มเก็บสมบัติมันสนุกตรงไหนเนี่ยจินโฮ ถึงได้ขอเก็บอยู่เรื่อยๆ จินอูคว้าไอเทมจากศพมอนสเตอร์พลางยิ้ม แต่สิ่งที่ไม่สะดวกสบายยังมีอีกอย่าง คือเขาไม่สามารถเพิ่มจำนวนทหารเงาในปราสาทอสูรได้ ไม่มีควันดำที่บอกให้ดูว่าเขาใช้พวกมันเป็นเป้าหมายในการสกัดเงาได้ลอยขึ้นจากซากศพของพวกอสูร ไม่ว่าจะอยู่ระดับกลางหรือระดับต่ำก็ตาม ทั้งที่เรากำลังเพ่งมองศพอยู่แท้ๆ มานาถูกปนเปื้อน คุณไม่สามารถสกัดเงาได้ แต่มีเพียงข้อความที่แจ้งว่าไม่สามารถสกัดเงาได้ เนื่องจากมานาถูกปนเปื้อนเท่านั้น ก็นะ ทำอะไรไม่ได้นี่นา ทันทีที่จินอูไล่มองบรรดาซากศพด้วยความรู้สึกเสียดาย ข้อความก็ลอยขึ้น กิ้ง คุณพบไอเทม เขาของอสูรระดับกลาง ยี่สิบเก้า ชิ้น คุณจะรับทั้งหมดเลยหรือไม่ จินอูยิ้มกว้าง แน่นอน เมื่อเขาได้เห็นไอเทมที่มักไหลมาเทมา เป็นกองพะเนิน จึงสลัดความเสียดายเรื่องการสกัดเงาออกไปหมดสิ้น ไม่เห็นมีอะไรที่พอจะใช้งานได้เลย ขายให้หมด พอขายพวกไอเทมสัมเพเหระให้ร้านค้า เหรียญทองก็โอนเข้าบัญชีเรียบร้อย ยอดเงินที่มีทอง เก้าร้อยสิบสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ โห จินอูตรวจดูคลังโดยไม่ตั้งใจ แต่เขากลับตาค้าง เหรียญทองที่สะสมไว้ในคลัง มีจำนวนเกิน เก้าร้อย ล้านเหรียญแล้ว จะว่าไปเขาของอสูรคู่หนึ่ง ก็ปาไป สองแสน เหรียญแล้ว นี่เราล้มอสูรไป สี่พัน กว่าตัวเชียวนะ นอกจากนี้เขายังหมั่นเพิ่มจำนวนเหรียญจากการขายบรรดาไอเทมจิปาถะอื่นๆ อีกหลายชิ้น จึงสะสมเหรียญทองมาได้อย่างน่าตกใจ ซื้ออาวุธหรือของป้องกันแรงเอสไว้สักชิ้นดีไหม แล้วจินอูก็ส่ายหน้า เพราะเขายังไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ จึงไม่คิดฝืนใช้เงินเพียงเพราะเขาสะสมเงินได้มากแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมีช่วงที่สมควรจะได้ใช้เข้าสักวันนั่นแหละ จินอูปิดคลังแล้วปัดฝุ่นออกจากมือ เขาจัดการพื้นที่รอบๆเรียบร้อย เขาได้รับใบอนุญาตเข้าชั้น ห้าสิบเอ็ด อันเป็นของจำเป็นมาแล้ว เวลานี้ขอเพียงเขาขึ้นไปยืนบนลิฟต์เวทมนต์เท่านั้น จินอูมองไปทางลำแสงไฟ ยังเบื้องหน้าวงเวทที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก มีอสูรตัวหนึ่งกับเหล่าอสูรระดับสูงหลายตัวยืนปักหลักประชันหน้าอยู่ จินอูเงยหน้า เขาเห็นชื่อสีดำเข้มของอสูรตัวนี้ เจ้าแห่งชั้นล่าง วันแคนจอมโลภ ก้อนเนื้ออุ้ยอ้ายที่ดูเหมือนจะมีน้ำหนักมากกว่าหลายสิบตัน ไม่สิ หลายร้อยตันเลยต่างหาก ไม้กระบองใหญ่ยักษ์ที่มันถืออยู่ในมือก็ดูอัปลักษณ์เหลือเกิน แต่จินอูกลับยิ้ม นั่นมันคือบอสที่อยู่กลางทางใช่ไหมละ เขาไม่เคยมีความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับพวกบอสในดันเจี้ยนฉุกเฉินเลย และมักได้ค่าประสบการณ์สูงๆกับไอเทมชั้นดีเสมอ ถ้าเทียบกับพวกสัตว์ประหลาดระดับบอสทั่วไป ที่เขาแทบล้มมันไม่ลง แต่กลับได้รับผลตอบแทนน้อยนิด เหล่ามอนสเตอร์บอสที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับกล่องของขวัญ มันจะ drop ไอเทมแบบไหนกันนะ เออ จินอูยิ้มพลางน้ำลายสอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ